นี่หน้าตาตำถั่ว ยั่วๆกันไปเลยนะคะทุกคนเป็นตาแสบบ่เจ้าว่านี่ นี่โอเคเมนูรอบเที่ยงวันนี้นะคะ อร่อยอร่อยอร่อยเลยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะวันนี้แอดมินจะ พาทุกคนทุกท่านมาชมตำถั่วนะคะ อาหารมื้อเที่ยงวันนี้พอดีลูกชายเข้ามาพอดีก็เลยให้ตำถั่ว ให้ ทานข้าวตอนกลางวันนะคะทุกคน ก็มีพริกกระเทียมเตรียมแล้วนะคะ เดี๋ยวเริ่มตำแล้วนะคะทุกคนนะคะวันนี้วันที่30 กรกฎาคม 2567 นะคะก็จะตำถั่ว กินข้าวเที่ยงนะคะทุกคนนะคะ แล้วก็จะลงคลิปเลยตำปูนะคะถั่วนะคะ
ปูปลาร้า
ปูปลาร้า นะคะ
ตำพริกเสร็จแล้วก็ใส่ถั่ว
ตำถั่วนะคะทีนี้แล้วก็ ถั่วประมาณกำหนึ่งนะคะทุกคน หนูมีหอมเปรย์นำได้ลูกเอาบ่
ใส่
อยู่ในตู้เย็น ทุกคนเดี๋ยวตัดก่อนนะคะ ลงมือตำแล้วนะคะต้องตำถั่วใ
ให้แตก
ห้แตกก่อนค่อยใส่เครื่องปรุงนะทุกคน ก็เหมือนเราตำบัวนะคะเราตำบัวให้แตกก่อนค่อยใส่เครื่องปรุง วันนี้ก็เลยมีลูกเขาตำนะคะก็เลย เราก็เลยมีได้ถ่ายนะคะ ตำเลย ยังไม่ได้ใส่เครื่องปรุงก็หอมแล้วนะคะ ตำให้แหลกนะคะตำให้ละเอียดเพราะว่าถั่วจะ กินง่าย โอเค เปิด ใส่มะนาวแล้วนะคะนี่ มะนาว
ใส่น้ำปูดอง
น้ำปูดองแทนน้ำปลาเนอะนะ นี่น้ำปูดองนะทุกคน โอเค เติม
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทราย
แล้วก็ผงนัว
ผงนัวนะคะ ใส่น้อยแสบน้อยใส่หลายแสบหลาย <laughs> โอเคนะคะ ไป ปลาร้า แล้วก็เติมปลาร้าลงไปนะคะทุกคน โอเค ไม่ใส่เยอะ ก็ใส่ปูอ่ะ
เอาใส่ มันสิ ปูมันสิละเอียดมันสิเข้าใจ
ใส่ปลาร้าแล้วนะคะ ใส่ปูใส่สุดท้ายนะทุกคน
ปูดอง ปูดองนี่เราก็ดองเอง
ดองเองค่ะปูดอง ได้เป็นเดือนเลยเนาะลูกเนาะ เดี๋ยวต้องไปหามาใหม่เนาะไม่ต้องได้ซื้อเขา
ไม่ต้องไปซื้อเขา
ต่อไปมีเวลาไปหามาใหม่ ก็ค่ะใส่
แล้วก็ใส่
ใบหอมเป้ นะคะหอมใบเลื่อยนั่นเองนะทุกคน ก็ เนี่ย โอเค ตำถั่วปูปลาร้าเมนูรอบเที่ยงนะคะ ในวันที่ 30 กรกฎาคม 2567 นะคะ ก็เสิร์ฟเมนูในรอบเที่ยงวันนี้นะคะ ช่องตะวันรัศมีLifeStylesหลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงก็พาทุกคนทุกท่านนะคะ รับชมตำถั่วนะคะ เมนูตำถั่วรอบเที่ยง ก็หวังอย่างยิ่งว่าทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปของเราบ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ FC ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ ก็เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีLifeStylesได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวเสิร์ฟนะทุกคนเดี๋ยวตักเสิร์ฟชิมปรุงแล้วก็เสร็จแล้วนะคะ โอเค เสร็จยังโอเคค่ะนะคะ
แซ่บแล้ว แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
เดี๋ยวรอกินนะคะทุกคนไป นะคะ เสร็จแล้วค่ะ